ยืนอยู่ด้วยมันก็เลยบอกพี่ หมอเราก็บอกอะไร พี่ มันด่าพี่อะพี่ไม่รู้เหรอมันด่าอะไรวะ น้องรุ่นน้องผมก็บอกว่ามันบอกว่ามองหน้าหาพ่อมึงเหรอพี่บอกไอ้สัตว์มีหลายคอมเมนต์ถามถึงผมอยากให้ผมทำ Q&A อยากจะให้แนะนำตัวอยากให้ถามว่าผมเรียนที่ไหนมาจากอะไรยังไงมายังไงได้บ้างอยากรู้ว่าผมเรียนที่ไหนแล้วผมเข้าเรียนได้ไงแล้วเจออะไรบ้าง เดี๋ยวไปเล่าให้ฟัง นี่เราก็อยู่กับช่องไอช่องนี้แหละ JASAN StudiO โอ้โห อะไรสักอย่างนี่แหละมันสโลแกนของมันแหละนั่นแหละ ผมก็ไม่อยากพูดเหมือนเดิมกระดาษปากโอเคก็จะเริ่มเข้าเรื่องเลยว่าผม ชื่ออะไรเอาความจริงเอาชื่อใน code name ในชื่อนี้ใครก็รู้จักผมชื่อหมอ ถ้าสมัยเรียนเขาตั้งให้ผมชื่อว่า หมอผีอะไรอย่างงี้คนที่เรียกก็เรียกหมอผีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ความจริงแล้วบางคนก็เรียกย่อว่าหมอเรียกนั่นเรียกนี่อะไรก็แล้วแต่ชื่อแต่ละที่แต่ละ ภาคแต่ละส่วนของกรุงเทพอะจะเรียกต่างกันไป ซึ่ง จะพูดย้อนความเท้าความก่อนเล็กน้อยว่าทำไมผมถึงได้มาเรียนที่นี่และผมเรียนที่ไหนอะไรยังไงบ้างก็คือในเริ่มต้นในชีวิตผมตอนแรกชีวิตผมก็คือผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่ค่อนข้างก็แบบไม่ได้รวยมากค่อนข้างฐานะปานกลางอะไรเงี้ยพ่อผมมาเป็นช่างใช่ไหมจะปู่ย่าตายายผมก็เป็นช่างช่างไม้ช่างช่างนี่จนพ่อผมเป็นช่างอิเล็กตอนนี้พ่อผมก็ทำก่อสร้างอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มชอบช่างเว้ยเฮ้ยช่างมันเท่เว้ยมันหางานเลี้ยงครอบครัวได้มันดูแลแม่มันดูแลลูกได้อะไรเงี้ยมันคงเป็นความฝันที่ไกลแล้วแบบพ่อแม่ก็บอกว่าเรียนให้สูงนะลูกอะไรเงี้ยอยากเรียนต่อที่ไหนอะไรเงี้ยพ่อผมส่งเข้าไปเรียนที่ฐานเทคโนโลยี ผมก็เข้าไปค่าเทอมก็แพงอะไรเงี้ยเข้าไปก็เราไม่อยากมีกฎเกณฑ์อะไรเยอะไงแบบนึกออกไหมเราอยากเรียนเราอยากไว้ผมยาวเราอยากใส่ชุดยังไงก็ได้อะไรเงี้ยเรียนได้พักนึงรู้สึกว่ามันไม่ใช่มีกฎเกณฑ์เยอะแล้วก็ไม่ค่อยเข้าสังคมด้วยสังคมมันก็มีหลายรูปแบบอะไรเงี้ยมันดูไม่ค่อยรักกันอะไรเงี้ยแล้วโรงเรียนที่แบบว่าไม่รักอ่ะมันก็ดูแบบว่าไม่รักกันมันไม่ซื้อใจกันอะไรเงี้ยต่างคนต่างเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องการหามิตรภาพแท้หรืออะไรเงี้ยแล้วก็ออก drop เรียนไป จากที่ไปเรียนอยู่เทอมหนึ่งก็ได้ไปเรียน ต่อที่พ่อผมไปเรียนชื่อแสงทองผมก็ไปเรียนหลักสูตรช่างประกอบคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยตอนนั้นก็มีผู้หญิงเราก็คิดว่าเห็นได้ใส่ช็อปอะไรเงี้ยมันก็เท่ใส่ชุดกางเกงยีนใส่อะไรไปก็ได้แล้วก็ ใส่ตามที่แบบเราอยากใส่ไปอะไรเงี้ยเราก็ไปโรงเรียนไป พอเรียนจบหลักสูตรผมก็ซ้ำอีกปีนึงพอผมเริ่มตั้งใจเรียนผมก็เรียนจบเสร็จปุ๊บ จบมามันก็ระยะเป็นระยะสั้นไม่นานประมาณ5 เดือน6 เดือนมั้งจบแล้วอะไรเงี้ย หลังจากนั้น ผมก็ได้หาที่เรียนผมก็เลยได้ไปเรียนที่ โพลีเทคนิคกรุงเทพนั่นแหละก็เป็นเริ่มต้นแบบของการที่จะไปเรียนพอผมจะไปเรียนอะผมไปสมัครอะไรเสร็จไปโรงเรียนวันแรกนะเชื่อไหม เข้าไป ผมว่าไปสมัครเรียนแล้วเพื่อนพาไปคนหนึ่งเพื่อนโดนเช็คอะไรเงี้ยผมไปสมัครเรียนเสร็จผมก็กลับมาแล้วก็แบบมาถามข้อมูลจากเพื่อนที่แบบเรียนจบมาแล้วไปเข้าเรียนอื่นเขาเรียนไปก่อนหน้าเราแล้วอะไรเงี้ยเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมึงจะไปเรียนโรงเรียนเหรอไม่ได้นะเว้ยมันน่ากลัวมากมันเป็นโรงเรียนที่แบบพวกคุณเถื่อนแบบโอ้โหน่ากลัวถ้ามึงจะไปเรียนอย่างน้อยต้องฆ่าคนตายก่อนคนหนึ่งเพื่อไปเรียนมีแต่พวกเด็กดอกมีแต่ ตัววายร้ายอะไรเงี้ยว่าเนี่ย โอ้โหมันชื่อโรงเรียนอะชื่อตอนนั้นอะโรงเรียนโพลี แบบโรงเรียนโพลีคือน่ากลัวมากทำให้ผมมาวันๆนะว่าเฮ้ยกูไปเรียนดีปะวะอะไรเงี้ยแต่เราสมัครไปแล้วนึกออกไหม แล้วพ่อแม่ก็ไม่สนับสนุนด้วยผมก็แบบโอเคเอาเงินหางานหาเงินอะไปสมัครเรียนเองแล้วก็ให้วงให้วินให้จ้างคนอื่นอะให้เป็นผู้ปกครองอะไรเงี้ยด้วยความเหลี่ยมอะอยากจะไปเรียนนึกออกไหมพอผมเข้าไปเรียนปุ๊บวันแรกนึกออกไหม มาสายนิดนึงแต่ก็ยังเข้าแถวทันอะไรเงี้ย ซึ่งจะบอกก่อนเท้าความก่อนตรงนี้ก่อนคือว่าตอนที่ผมก่อนจะเรียนจบม.3 มามีช่วงหนึ่งเขาที่จะมี โรงเรียนอื่นมาแนะแนวอ่ะหลายๆที่เขาจะมาแนะแนวโรงเรียนเรานึกออกไหมเพื่อให้โควต้าเราไปเรียนแต่ตอนนั้นผมไม่สนใจแต่ก็คือชอบอยู่ อาจารย์เขาก็บอกแนะแนวในโรงเรียนที่ผมเรียนอยู่มัธยมปลายบอกว่า เฮ้ยเนี่ยรู้ไหมโรงเรียนผมไม่มีอะไรเยอะหรอก ใส่กางเกงยีนทูบแบ็ค ทำตัวให้เท่หญิงชอบหญิงกรี๊ด อยากไปเรียนบ้างใส่รองเท้าอะไรก็ได้ไม่มีกฎอะไรอย่างเงี้ยเฟี้ยวอยากไปเรียนก็ไปเรียนพูดแค่นี้เองสั้นๆผมก็บอกหุ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ยแต่พอเราเข้าไปเรียนเสร็จปุ๊บ ชั่วโมงแรกที่เรียนเลยก็คือเจอเพื่อนอย่างเรื่องที่เราที่กำลังจะเล่าครับก็คือเพื่อนเจอเพื่อนหรือรุ่นพี่นี่แหละจำไม่ได้แล้วมันนานแล้วเขาอะใส่ช็อปมาใช่ป่ะใส่ช็อปมาซึ่งกฎโรงเรียนเขาได้เปลี่ยนไปแล้วห้ามใส่ช็อป ผมก็เห็นปุ๊บใส่ช็อปอาจารย์ก็เลยเรียกได้จับคนแบบเพื่อนเราหรือว่ารุ่นพี่เราคนนั้นมาปุ๊บ เขาก็ถามว่ามึงเก๋ามากครับมึงสดมากอะไรเงี้ยเขาบอกให้ถอดช็อปอะไรเงี้ยไอ้เพื่อนคนนี้หรือว่ารุ่นพี่คนเนี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันนานแล้วผมจำไม่ได้ก็คือก็บอกไม่ผมไม่ถอดอะไรเงี้ยไอ้ผมยังไงผมก็ไม่ให้อะไรวะเนี่ยอาจารย์มันก็เถื่อนเลยตบต่อยกระทืบ คิดดูเข้าไปโรงเรียนวันแรกอะกระทืบอะต่อยกระทืบนักเรียนโชว์เราอะอาจารย์อะแบบโอ้ก่อน แบบโอ้โหคืออยากจะออกแล้วอยากจะลาออกคือเรารับไม่ได้เราแบบโอ้โหกลัวไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแบบรุนแรงมากนะแล้วก็ทำให้เป็นตัวอย่างว่าบอกว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเกิดพวกมึงนะแบบใครทำอย่างนี้นะหรือมึงโดดเรียนหรือมึงไม่ทำตามกฎนะคือเหมือนเขาพยายามจะเปลี่ยนระบบเปลี่ยนกรอบเพื่อให้เด็กอยู่ในกรอบมากขึ้นอะไรเงี้ยก็แบบผมก็กลัวนะผมก็ยังมาพอวันต่อมา โดนกระทืบอีกเพื่อนโดนอาจารย์กระทืบอีกแบบโอ้โห โดนกระทืบอีกเรื่องที่แบบนักเรียนกลัวนึกออกมาไม่ไปเรียนโดดเรียนไปกินเหล้าบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยแต่บอกพ่อแม่มาเรียนอาจารย์ก็ด้วยความแบบมานะนึกออกไหมตามจนเจอไปตามไปถึงบ้านลากมาที่โรงเรียนกระทืบแล้วก็โอ้โหแต่เราก็เริ่มแบบปรับตัวชินขึ้นชินขึ้นหยุดบ้างมาบ้างอะไรเงี้ย มาบ้างหยุดบ้างแต่ก็คือแบบเราก็ยังขับรถไปเรียนอะไรเงี้ยอ่ะเริ่มแบบปรับตัวอ่ะโอเคมึงก็โอเคก็ทืบอยู่แล้วกูไม่ทำอะไรผิดก็ไม่โดนหรอกอะไรประมาณนั้นแล้วก็โอเคเราก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆไอ้ช่วงแรกที่อาจารย์เห็นเราที่ได้ฉายามาคำว่าหมอผีอ่ะมาจากไหนคือเราเป็นคนกลัวไงนึกออกไหมเอ้ยกลัวเริ่มรู้แล้วว่ามันมีตีกันอะไรเงี้ยในระหว่างนั้นผมก็โดนไล่บ้างอะไรเงี้ยแต่แบบว่าผมก็ไม่ได้ใส่ในคราบแบบชุดนักเรียนก็หมกๆไปด้วยความแบบไม่มีเพื่อนไม่มีแก๊งอะไรเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็หลังๆผมก็เริ่มสู้เริ่มพกมีดอะไรเงี้ยด้วยความแบบเราไม่ได้มีเพื่อนไม่มีใครแล้วพอเราเริ่มรู้จักปุ๊บอาจารย์ก็ทักว่าเฮ้ยมึงมึงพกอะไรมาเยอะแยะเนี่ยคือผมอ่ะจะใส่สร้อยอ่ะ พระนั่นพระนี่เยอะแยะหมดผ้ายันพันโอ้โหแบบคือไอ้นึกออกมาวัยรุ่นอ่ะต้องเชื่อดิแบบโอ้โห หาของขลังมาเพื่อคงกระพันหนังเหนียวอะไรเงี้ย แบบเฮ้ย กูต้องหนังเหนียวไว้ก่อนนะมันจะตีกูอย่างน้อยกูโดนรุมฟันกูยังหนังเหนียวอะไรมานะผมก็คิดว่านั่นแหละคิดว่า มันต้องเหนียวอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็บอกโหมึงเป็นหมอผีไปเลยหน้ามึงก็ได้นะอะไรเงี้ยผมก็เครียดก็แบบว่าเอาโอเคเขาตั้งฉายาผมว่าไอ้หมอผีหลังจากนั้นเพื่อนก็เรียกไอ้หมอผีหมอผีเด็กฝั่งนนท์ก็จะเรียกไอ้หมอหีนครปฐมเรียกไอ้หมออะไรเงี้ยมันก็มีหลายที่เรียกฝั่งพระประแดงเรียกหมอเรียกอะไร ก็เริ่มมีกลุ่มมีแก๊งจนไปเข้าแก๊งอะไรเงี้ย <coughs> พอไปเข้าแก๊งเสร็จก็ มีแบบว่า แบบว่าเอ้ยตีปะทะกันบ้างอะไรเงี้ยเราก็เริ่มแบบศึกษาจากเพื่อนแบบว่าเอ้ยต้องพกมีดยังไงเราก็เริ่มไปหาซื้อมีดร้านมีดที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นเด็กกรุงเทพหรือแถบๆเนี้ย เขาจะไปซื้อที่ไหนมีดร้านพระประแดง คุทุ่งคุในหรืออะไรอย่างนี้แหละเมื่อก่อนไปซื้ออยู่ไปซื้อก็ไปซื้อฝากซื้อให้เพื่อนด้วยมันก็มีไซส์ของมันอะแบบเล่ม100 120 100อะไรเงี้ยไปแรกๆผมก็ปีแรกๆผมก็ไปเรียนผมก็พกเหล็กแหนบ เน้นยาวไว้ก่อน103 120ขั้นต่ำต้อง120อะไรเงี้ย103อะไรเงี้ยมันกันไปตีกันอะไรเงี้ยมันก็หนักอันนี้ออกมามันเหวี่ยงไม่กี่ทีมก็เหนื่อยแล้วอ่ะมันหนักอ่ะพอช่วงผมเริ่มโตแล้วผมก็รู้แล้วผมก็ไม่เน้นไปฟันไปทำรถเมล์ไปทำข้าวของเสียหายไม่ต้องไปฟันรถไม่ต้องฟันอะไรเงี้ยผมก็ใช้แค่ไดย่าอะไรเงี้ยมันบางๆแต่มันคมอะไรเงี้ยเพียวหน่อยอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นเพื่อนผมน่าจะมีอยู่3คนผม แล้วก็เพื่อนอีก2คน แล้วไปเรียนด้วยกันทุกวันเราจะนัดกันมาเจอที่ที่หนึ่งที่รวมกันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยไปโรงเรียนอ่ะเขาเข้า 8:30 เข้าแถวอะไรเงี้ยผมก็ 8:30 เพิ่งจะมารวมกันอยู่แถวบ้านอะไรเงี้ยที่ผมจะมาถึงเจอรวมกับเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยผมก็ไปมีเพื่อนต่างโรงเรียนแล้วก็ไปใส่มั่วซั่วกันก่อนก็คือไปดักไปหา ตามภาษาวัยรุ่นอ่ะคืออยากให้เพื่อนยอมรับเด็กเทียบตอนเด็กผมโดนแกล้งโดนอะไรเงี้ยนึกออกไหมโดนแกล้งโดนอะไรก็สู้คนไม่เป็นอะไรเงี้ยเราก็พยายามแบบจะผันตัวเองเพื่อว่าให้เพื่อนยอมรับหรือให้คนอื่นยอมรับให้ดูว่าเราก็ไม่หมูนะอะไรเงี้ยไปถึงที่ประมาณ 10 โมง 11 โมงอะไรเงี้ยก็ แรกๆก็ไม่ชอบชินแต่หลังๆก็คืออาจารย์ก็ไม่ค่อยยุ่งกับพวกผมแล้วอะไรเงี้ยก็แบบก็เราโตแล้วเริ่มโตเริ่มแบบอะไรเงี้ย ก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นนะก็ผ่านหลายโรงเรียนนะอะไรเงี้ยก็โรงเรียนเขาไม่ค่อยอะไรกับเรามากเพราะค่อนข้างรุ่นพี่รุ่นเก่าอะไรเงี้ยทำมาดีมากพวกผมก็ไม่เคยทำให้แบบว่าชื่อเสียงเขาเสียอะไรเงี้ยคือไม่พบพวกผมจะไม่ใช่สายว่าไปฮาวไปเย้วอะไรเงี้ยก็คือไปถ้าเจอก็ถ้าเขาไม่อะไรแล้วก็เฉยๆเราไม่ต้องไปหาเรื่องเราไม่ได้ไปหาเรื่องใครเนี่ยแหละแล้วเกิดพวกเขาอยาก อะไรกับเราเงี้ยอยากเล่นกับเราอะไรเงี้ยเราก็เล่นอะไรเงี้ยเอาก็มาดิอะไรเงี้ยเราจะไม่พูดเยอะเราจะไม่แบบมาเฮ้ยเอาเป้าอะไรเงี้ยมาเย้ยวเย้ยวแบบเหมือนเด็กๆอะไรเงี้ย เราก็ถ้าเขาจะเอาเราก็เราเอาไม่ล่ะอะไรเงี้ยเราก็พูดน้อยก็แบบประมาณว่าน้อยต่อยหนักอะไรเงี้ยก็ไปคุณคิดดูไปแค่3คนหลายโรงเรียนก็มีแน่นอนต้องมี8คนถึง10คนขึ้นไป แต่พวกผม3คนก็ เอาอยู่อะไรเงี้ยก็เอาอยู่อะไรเงี้ยก็เพื่อนมีพกตัวบ้างพกอะไรเงี้ย แล้วก็นั่งหน้ารถเมล์กลางรถเมล์ท้ายรถเมล์แต่ส่วนมากผมจะชอบเฝ้าประตูอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีเพื่อนโดนแบบเพื่อนมาตบบ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิดมีพี่ไปก็เขาก็ด่าบ้างอยู่ดีเบอร์ไงนึกออกไหมรถเมล์มันกว่าจะถึงโรงเรียนอ่ะตั้งไกลอ่ะ นานอ่ะเดินทางเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงกว่าจะถึงมันก็มีนั่งเบอร์นั่งหลับบ้างโดนตบบ้างอะไรเงี้ยโดนรุ่นพี่นะโดนเพื่อนอ่ะโดนเพื่อนตบอะไรเงี้ย โอเคก็ประมาณนั้นนะที่เรียนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ช่วงนี้ก็เป็นเดือนกรกฎาคมแล้วว่าเป็นเดือนของโรงเรียนสถาปนาผมอะโรงเรียนของผมเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่17กรกฎาคมปี2539นะ ถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดหรือจากเนี้ยหรือประวัติอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยกันเพราะผมก็รู้เท่าที่ผมรู้มาก็อาศัยถามเพื่อนๆรุ่นพี่อะไรสมัยตอนเรียนนะก็แบบว่าไม่รู้จริงก็ฟังจากเขาเล่ามาด้วยและอะไรเงี้ยฟังจากเขาเล่ามา ก็ข้อมูลจะตรงหรือไม่ตรงก็อาจจะต้องขออภัยด้วย <coughs> ก็ถ้าเป็นปีคริสตศักราชก็ปี1996นะฮะก็ก่อตั้งมาเป็นสถาปนา วันที่17กรกฎาคมก็นี่ใกล้ถึงนะครับถ้าในจากที่วันที่ผมถ่ายคลิปก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมต้นเดือนก็ก่อนจะไปถึงวันที่7ผมก็ไอเจ้าของช่องอาจจะไปลงก่อน แรกที่เข้ามาเรียนนะก็จะเป็นที่โรงเรียนเปิดตั้งแต่โรงเรียนเริ่มเปิดมารู้สึกจะเป็นโรงเรียนอินทระนะฮะ อินทระได้เข้ามาว่าทำให้ชื่อเสียงโรงเรียนเนี่ย มีชื่อเสียงขึ้นมาอะไรอย่างนี้ก็แบบมีแต่ตัวเป้งๆตัวเจ๋งๆอะไรเงี้ย มารวมตัวกันมีคอนเสิร์ตไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็ไปที่นั่นอะไรเงี้ยแบบไปจะต้องไปหาต้องแบบ ทำให้ชื่อเสียงโรงเรียนเนี้ยบูมขึ้นมาแล้วชื่อเสียงโรงเรียนเนี้ยก็กระฉ่อนมาแบบว่ามันเป็นที่น่ากลัวมากเลยที่จะไปเรียน ขนมเอาอย่างนี้ขนมไม่มีขายนะผมบอกโรงเรียนผมไม่มีเหมือนโรงเรียนทั่วไปนะไม่มีสหกรณ์มีขนมไม่มีนะครับมีน้ำเปล่ามีน้ำกรดให้แล้วก็มีแม่ครัวทำกับข้าวมา 2-3 อย่างให้เราซื้อก็กินอยู่แค่นั้นวนไก่ผัดไก่อะไรเงี้ยมัวจะแค่นั้นนะกินอยู่แค่นั้นกินเสร็จแล้วก็ไปหาดูดบุหรี่ในโรงเรียนโรงเรียนผมก็ดูดในห้องน้ำได้แล้วก็จากโซนผมช่างกลก็จะมีโซนให้ดูดอะไรเงี้ยถ้าเกิดไปดูดในที่ที่ไม่ให้ดูดหรือไปเดินดูดซีซัวเจออาจารย์ฝ่ายปกครองก็จะโดนเล่นไปโดนเตะโดนตบอะไรก็ว่าไปตาม step นะผมก็จะมี ช่างยนต์มีช่างไฟมีพาณิชย์ <coughs> จะเป็นพวกบัญชีการตลาดคอมพิวเตอร์ธุรกิจแล้วก็มีสถาปัตย์ <coughs> แล้วก็วิจิตรศิลป์ นะครับก็ตอนแรกกฎโรงเรียนเขาก็ไม่ให้ใส่เหมือนกันพวกกางเกงยีนพวกอะไรเงี้ย รู้สึกว่าก็มีการเปลี่ยนแปลงมั้งพวกรุ่นพี่รุ่นเก่าๆเขาก็ประท้วงอะไรเงี้ยให้ใส่กางเกงยีนได้อะไรเงี้ยจนแบบมาถึงรุ่นพวกผมนะก็ยังใส่อยู่แต่เป็นกางเกงยีนดำส่วนรองเท้าก็เขาก็ให้สีแซมนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่พวกผมก็แบบก็แบบก็เป็นตัวของตัวเองผมก็ใส่สีมาแต่คนอื่นก็อาจจะโดนเผาอะไรเงี้ย แล้วก็ ในช่วงที่เวลาที่ผมเรียนเนี่ยก็จะผมก็จะเป็นตัวเด่นอะไรเงี้ยอาจารย์หรือคนอื่นเรียกหมอนี่ออกมาเป็นตัวเอกลักษณ์อะดังในโรงเรียนอะไรเงี้ย <coughs> ถามมาใครก็จะรู้จักแล้วผมก็ไม่ได้มีแค่สังคมแค่โรงเรียนด้วยนอกโรงเรียนด้วยเพื่อนต่างโรงเรียนก็จะไปกันมั่วซั่วไปตรงไปตีกันแต่เราก็ไม่เคยไปอ้างว่าไอ้เรามาจากโรงเรียนอะไรเงี้ยเพราะผมจะเป็นค่อนข้างแบบใช้ตัว ใช้ความแบบคิดเป็นผู้ใหญ่นิดนึงไม่ได้ไปเยอะๆไปเยอะอะไรเงี้ยนั่งรถเมล์ก็ไม่ได้ไปคุยเสียงดังอะไรกับใครนะนั่งคือยืนห่างกันก็ยืนห่างกันเป็นระบบนะแบบว่าผมยืนหนึ่งคนเพื่อนคนนึงยืนห่างออกไปนิดนึงห่างไปนิดนึงคอยดูกันตลอดว่าอะไรเจอใครไหมอะไรเงี้ยก็ทำค่อนข้างเป็นระบบก็ไม่คุยกันนะก็เวลาขึ้นบนรถเมล์ก็คุยกับคนกระเป๋ารถเมล์แค่คนเดียวแบบประมาณว่า ลงไหน ลงที่นี่ครับแค่นั้นนะคุยแค่นั้นแล้วก็ถึงป้ายแล้วก็ลงไปเรียนอะไรเงี้ย <laughs> ชีวิต ผมก็เป็นคนแบบว่าชอบแบบอะไรเนี่ยออกมาก็แบบก็ต้องมีทรงมีมาดมีทรงก็ทรงมาดรุ่นพี่มาดแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยต้องนิ่งๆอะไรอย่างงี้ ไอ้ตรงส่วนโรงเรียนผมเนี่ยมันก็จะมีสามโรงเรียนนะที่เป็นเครือเดียวกัน มีพท ปทกับโอดีเป็นพี่น้องกันเป็นแฝดนรกนะฮะถ้าเกิดใครเข้าใจความหมายนี้ก็คือ แฝดนรกไม่ได้ความไม่ได้หมายความว่ารักกันนะแต่ก็คือก็ไม่อะไรแหละก็ไม่ได้ไปยุ่งอะไรกันอะไรเงี้ยแต่ก็คือก็ไม่ได้แปลว่าเราก็รักกันหรือถูกกันหรือดีกันอะไรประมาณนั้น นะครับก็ถือว่าเป็นโรงเรียนที่คุณไปหามิตรภาพเพื่อนแท้ได้ ใช่แต่ในยุคผมนะก็คือเพื่อนแท้รักกันไม่ทิ้งกันได้ แต่ในยุคนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแล้วและอย่างโลกมันก็เปลี่ยนไปนึกออกไหม เด็กยุคเก่าเราก็ใช่แล้วก็อาจจะมีตีรันฟันแทงกันหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้วเราก็อย่าไปนึกถึงแล้วก็นึกแต่สิ่งดีๆหรือคู่อริผมหรือใครอะไรเงี้ย ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรใครนะก็คือเราโตขึ้นแล้วแล้วยุคนี้เป็นยุคที่ทำมาหากินยุคที่คนอ่ะจะต้องแบบ แข่งขันกันอ่ะเพื่อเอาตัวเองให้อยู่รอดแล้วยิ่งโควิดคุณนึกออกไหมคุณจะไปถือมีดไล่ตีใครโควิดจะไปไล่ตีให้มันได้ประโยชน์อะไรมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนึกออกไหมใช่ถ้าเกิดใครที่ฝากน้องๆที่เรียนอยู่นี้ก็ตั้งใจเรียนฮะเป็นตัวของตัวเองได้สร้างตัวเองให้ มีความแบบมั่นคงอะไรเงี้ยให้ดูแลครอบครัวได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดยุคนั้นในรุ่นที่ผมเรียนนี่มีคนสร้างเพจด้วยนะแบบสร้างเพจแบบว่าเอ้ยหมอพงหมอผีน่าจะเป็นพวกเพื่อนๆที่โรงเรียนแหละสร้างแล้วเอารูปไปลงทำเป็นมีมอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยก็แบบหลายๆคนบางทีผมขับรถไปหรือว่าไปอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแบบคือแบบเหมือนแบบชื่อเสียงเราก็พอตัวอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ดังมากอะไรเงี้ยแต่ก็แบบนิดนึงอะไรเงี้ยก็แบบเจอผมขับรถอยู่ข้างไฟแดงหรือไปท่องไปเที่ยวที่ไหนก็จะเจอเฮ้ยพี่หมอสวัสดีแล้วก็ทำหน้า อะไรวะ พี่สวัสดีพี่หมอโอ้โหเป็นไงบ้างพี่จำผมได้เนี่ยแล้วก็ จำได้อะไรนะเอ้ยอ๋อเอ็งสบายดีป่ะโอเคโอเคเจอกันนั่นแหละแต่กูไม่รู้หรอกเป็นใครใครก็ไม่รู้เนี่ยว่าแม่งมั่วซั่วไปหมดเยอะแยะหมด ก็มีประสบการณ์ถ้าอยากเดี๋ยวจะว่าไม่เล่ามีอันหนึ่งประสบการณ์ก็แบบว่าวันนั้นไปงานแต่งเพื่อน ครับไปดื่มกันเราจะกลับบ้านแล้วก็ <coughs> ออกมาไปรถเมล์ เพื่อนเราก็เติมมาเต็มที่เพื่อนเรามี3 คนนะอีกคนนึงก็จะเป็นคนแบบหล่อ smart ผมก็ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่อีกคนนึงหล่อไอ้คนนึงตัวใหญ่เหมือนแท้งเนี่ยหรอวะอันนี้มันชอบดูดเนื้อไอ้คนนี้แบบชอบแต่งตัวเท่จนผมก็ก้างกึ่งไม่อะไรทั้งนั้นอะไรเงี้ยไอ้เพื่อนผมก็เมาเนื้อแล้วโอ้ยเมาดูดเนื้อแล้วก็ไปนั่งแล้วส่งกันกลับบ้านนึกออกไหมก็ไปนั่งอยู่ป้ายรถเมล์ช่วงเวลานั้นมันเย็นละนึกออกไหมช่วงเวลาเย็นโอ้มันต้องเจอใครก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้เราก็คิดว่าเราต้องกลับอะไรเงี้ย อ้าวไปเจอคู่อริโรงเรียนหนึ่งคู่อริโรงเรียนเจ้าของช่องนี่แหละ เขาก็มาใช่ไหมเราก็ยืนมองเขา เป็นรถเราก็ยืนมองเขาเราไม่เล่าเขาอยู่แล้วไงด้วยความเป็นสุภาพบุรุษใช่ไหมมันก็มีปฏิกิริยาว่าพูดอะไรไม่รู้แต่มันเป็นกระจกไงกระจกมันกั้นไว้อยู่ รุ่นน้องผมก็เลย ยืนอยู่ด้วยมันก็เลยบอกพี่ หมอเราก็บอกอะไร พี่ มันด่าพี่พี่ไม่รู้เหรอมันด่าอะไรวะ รุ่นน้องผมก็บอกว่ามันบอกว่ามองหน้าหาพ่อมึงเหรอพี่บอกไอ้สัตว์หรือว่าผมก็ขอโทษทีใช้คำหยาบไอ้สัตว์เอาแม่งเลย <laughs> ผมก็ปั่นเลยที่บอกว่าเหมือนรุ่นน้องด่าแบบเดือดตรงรุ่นน้องมึงด่ากูหรือมันด่ากูอะไรมาเลยนะครับผมก็ จะใส่เลยอะไรเงี้ยแต่ประตูก็ไม่เปิดให้มันลงมาแล้วก็ผมก็โดนล็อก เขาก็ใส่ผมตุ๊บตับตุ๊บตับเพราะผมก็สะบัดหลุดมาผมก็ชักมีดแล้วผมก็ปาไปทีนึงมีคนนั้นอ่ะเป็นไม่รู้เป็นตำรวจหรือเป็นอาจารย์หรือสักอย่าง <coughs> ถือไม้ตะคดหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ไอ้เพื่อนผมอ่ะตอนที่ผมโดนล็อกอ่ะโดน นวดอยู่อ่ะไอ้เพื่อนผมที่บอกดูเนื้อมันก็บอกไอ้หมอ มึงอย่าไปทำเขาแม่งนั่งกินน้ำแข็งใสอยู่ผมขณะที่ผมกำลังเจอกับศัตรูอีกโอ้โหไปเต็มคันรถแล้วก็ไม่รู้ตำรวจหรืออะไรล็อกอยู่นึกออกไหมไอ้เพื่อนผมเนี่ยมันก็ดูดเนื้อก็นั่งกินน้ำแข็งใสอยู่หลังไปของหวานนึกออกไหมหมออย่าไปทำเขามึงอย่าไปทำเขาบอกทำเหี้ยอะไรสั่งกูไปแล้วผมก็วิ่งหนีทางฝั่งนี้ไปด้วยแบบถือมีดนึกออกไหม เราก็วิ่งหนีไป <coughs> ซึ่งไอ้รถคันข้างหน้าที่คู่อริที่ผมจะเล่นด้วยเนี่ยคือมันเลื่อนไปจอดข้างหน้าแล้วปล่อยนักเรียนลงแล้ว แล้วผมก็วิ่งไปข้างหน้าไอ้กลุ่มพวกนั้นก็แตกวิ่งหนีกันแล้วบอก ผมก็บอกว่าไม่ใช่กูไม่ได้จะมาตีพวกมึงแต่กูวิ่งหนีตำรวจมึงจะวิ่งหนีกูทำไมอะไรประมาณนี้แม่งก็วิ่งแตกกันไปผมก็โอ๊ยอะไรเงี้ยผมก็ หาซอกหลบอะไรเงี้ยสุดท้ายเพื่อนผมโดนจับนั่งกินน้ำแข็งใสเยอะโดนจับเรียบร้อยเขาถ่ายรูปพวกผมกับเพื่อนผมไอ้3 คนอ่ะก็แบบว่าเอาไปติดป้ายบอกนักเรียนเขาบอกว่าบุคคลอันตรายอะไรวันนั้นก็เลยได้ชื่อเสียงอะไรก็เก็บชื่อเสียงมาก็เป็นเรื่องราวที่สนุกผมก็ไม่ได้เล่าอะไรก็ถ้าแค่อยากรู้อยากแบบแชร์ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนอยากรู้หรือน้องๆอยากเข้าใจว่าอารมณ์หรือ feel มันมาไหนมันก็ไม่ได้มีเรื่องแค่น่ากลัวมันก็มีเรื่องขบขันมีเรื่องตลกมีเรื่องฮาด้วยแต่เรื่องของผมขันหาฮาเนี่ยมันเลยเป็นเรื่องที่ใครๆหลายคนมันแบบต้องมันก็คือความน่ากลัวนั่นแหละนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็ผมก็คงต้องแค่นี้นะถ้าเกิดคิดถึงผมเอางี้ผมจะทำ YouTube แยกของผมเองเลย เพราะว่าจะมานั่งถ่ายอะไรเงี้ยก็คงไม่ได้แหละ จะมานั่งแจมแต่ถ้าเกิดแจมจะขอแจมก็แจมได้ถ้าเดี๋ยวผมทำ YouTube แล้วคุณก็ไปติดตามผมแล้วกันนะเอายังไงก็วันนี้สำหรับวันนี้ผมก็คงจะแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมีธุระไปเคลียร์ของทำธุระอะไรมากมาย ก็เอาไว้เป็นบทเรียนนะฮะก็ทุกคนที่เข้าไปเรียนก็คิดดีๆก่อนดูแลตัวเองดีอย่างผมไม่ก็อย่างมากก็แค่มีโดนฟันโดนรุมฟันบ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายผมก็อย่าไปทำตรงทำตามนะครับผมว่าช่วงนี้ก็ควรเปลี่ยนไปแล้วแล้วช่วงนี้โควิดนะผมอยากจะฝากเรื่องโควิดไว้ใครที่รู้สึกว่าตัวเองแบบ <coughs> ไม่โอเคเนี่ยมันอย่างผมเนี่ยก็พยายามอย่าออกนอกบ้าน ไอ้ฝั่งรัฐบาลมันก็คงช่วยหาเหวอะไรก็ไม่ได้หรอกนะก็คงจะประมาณนั้นแหละทำหาอะไรไม่ได้หรอก
ไม่ได้แดก
นะเราก็ต้องดูแลตัวเองก็ดูแลตัวเองนะครับขอทุกคนสู้ๆคลิปนี้ผมก็ต้องไปแล้วกราบสวัสดีครับบ๊ายบาย